เอาล่ะสวัสดีกันด้วยนะครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมาแจกแอดออนวันพีช V61 นั่นเองเนาะ ซึ่ง V61 นี่ผมจะให้ดูอัปเดต แต่มันเป็นอัปเดตแบบย่อยๆไง ตอนนี้ฮาคิสังเกตเรานะ สามารถแบบว่าดูเลือดมอนได้แล้ว นี่ เนี่ยไม่ต้องไปลง mod เพิ่มด้วย สามารถดูเลือดได้ ทุกตัวเลยนะ ถ้าแบบศัตรูคนไหนเป็นอันตรายหรืออะไรก็มันแล้วแต่ตามฮาคิเลยว่าไกลแค่ไหนเราจะเห็นหมดเลยนะ สีเหลืองอะไรเงี้ย สีเขียวก็แบบปลอดภัยอะไรเงี้ยครับ นี่ แล้วเดี๋ยวหาพวกคนที่มันเก่งๆกว่านี้หน่อย เราเสกพวกกับตัวละครมาดูเนาะ ถ้าเสียงแปลกๆก็ขอโทษนะครับ ยังไม่หายหวัดเลย เอาตัวดีตัวนี้แล้วกัน ทดลอง นี่ครับ มันก็จะขึ้นแบบเป็นสีแดงว่าจะเป็นแบบตัวที่เป็นบอส ไม่ใช่เชิงว่าบอสอะ ที่ไม่ใช่พวกกิกี้อะ ก็คงประมาณนั้น โอเค ซึ่งอัปเดตอันนี้มันไม่มีอะไรมากนะ มันเป็นอัปเดตย่อยๆ มันเพิ่มไม่ได้เข้ามาด้วยไอเป็นเหมือนแบบว่าของที่ของญี่ปุ่นอะ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพบนหน้าจอให้นะ ซึ่งจะเกิดตามแมปนั่นเองเนาะ ในตรงนี้ โอเค เรามารีวิวอันที่เราไม่ได้รีวิวด้วยดีกว่าเนาะ เขาอัปเดตเกียร์ 5 เข้ามาใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิด เดี๋ยวเปิดริวโอกันก่อนเลยเนาะ นี่ ระบบเกียร์ โอ้ ไปเห็นมาโคตรน่าเล่นเลย ผมก็เลยลองลงมาเล่นดู สำหรับคนที่อยากเล่นก็เดี๋ยวผมจะให้เครดิตไปใต้คลิปเนาะ ตามไปโหลดกันได้ มาแล้วแปลงร่างละ เฮ้ย โคตรเท่อะ เกียร์ 5 เท่จัด ไหนดู skill หน่อยดิ มีทั้งหมด นี่ หยิบมาให้ดูเนาะ โอ้โห เต็มช่องพอดีเว้ย มาดู skill แรกก่อนดีกว่า เฮ้ย มีไอ้นั่นด้วยแอนิเมชั่นแบบอยู่เฉยๆอะ ไอ้ท่าอะไรเอ่ย ปลาสายฟ้าเนาะ ค่อนข้างเท่ นี่ท่าอะไร อันนี้แบบปั้นมือแล้วก็ตบดาวขึ้นเลยเนาะ เฮ้ย ตอนวิ่งมีนั่นด้วย อย่างเท่ โอเค ท่าต่อไป ท่าอะไรเอ่ย ยืดมือลงแล้วก็งัดพื้นขึ้นมาเนาะ ดึงเหมือนดึงพื้นขึ้นมา อันนี้กลายร่างไปแบบคนยักษ์เนาะ นี่ แล้วจะเดินแบบเหยียบได้อะไรเงี้ย ประมาณนั้นนะมั้ง โอเค ซึ่งเผื่อคนไม่รู้เนาะ วิธีการกลับร่าง นี่แล้วก็ดู skill ต่อไปเนาะอันนี้ มีการเหมือนต่อยรัวๆ สุดท้ายนะท่า signature เลยอะโคตรเท่ นี่นะเท่จัด แล้วก็ต่อยลงไปนั่นเองเนาะ อู้ เรียบร้อย หลังจากเราใช้เกียร์5เสร็จเราก็จะนอนลิ้นห้อยอย่างนี้นั่นเองเนาะ โอเคก็ประมาณนี้เนาะเป็นคลิปสั้นๆเป็นเหมือนแบบรีวิวย่อยๆนะเพราะว่าเวอร์ชัน Ultimate มันเพิ่มอะไรมาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะ โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบาย